เลยลองขึ้นให้ดูอ่ะ
สวัสดีนะครับ
โอ้
<laughs>
สวัสดีครับ
สกูตเตอร์น้ำมันนะครับผม
วันนี้พามาดูสกูตเตอร์ครับ
เอ้าพี่อย่าเพิ่งรีบดับผมจะลองเบิ้ลปัดปัดปัดหน่อยเนี่ย
พี่เบิ้ลแล้วมันไปเลย
อ๋ออันนี้เหรอ อ่า แซดว่ะ โอ้เสียงอย่างจี๊ดนะครับ
โอ้
<laughs>
ไม่ครับ
แหม63ที่ฟรี
โอ้ขึ้นสาย
แหม63แหล่ง X มึงม่วนจริง X พี่อะไรพี่ต๋อง
ครับ
พี่ต๋องนะครับอยู่
อันนี้ก็
สกูตเตอร์น้ำมันใช่ไหมพี่
เริ่มต้นเท่าไหร่พี่
สกูตเตอร์น้ำมันนะครับเริ่มต้นที่ 12,000มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับเดี๋ยวรอพี่ก็ออกมาแนะนำให้ดูนะครับ
มันจะแพงของแต่งต๋องอินดี้
ครูต๋องอินดี้
ครับ
Facebook เหรอพี่ครูต๋องอินดี้
ผู้ผลิตสกูตเตอร์อันนี้ถ้าสนใจก็สอบถาม
ได้ผม
พี่ได้เลยนะ
ครับเพจผมก็เป็น KT Scooter Shop
KT Scooter Shop
พี่ก็จะมายกล้อ
ที่ไหนนะพี่ลำลูกกาคลอง 6มาดูได้นะครับที่ลำลูกกาแต่ให้พี่เขาเคดู
น้ำหนักเท่าไหร่
พี่
มันตัวผมเหรอประมาณ90
ใช่
90
รับได้อะ
ผมถามหน่อยว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันรับน้ำหนักได้กี่โล
อันนี้พี่เคยผมประมาณ130โลขึ้นขยมแต่ยังไม่ได้ขี่นะ
แต่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ไม่หักใช่ไหม
130โล
ไปพี่สตาร์ทบึ้ม
มือใช่ไหมพี่
สตาร์ทมือครับ
สตาร์ทมือ
เฮ้ย เห็นคันเล็กๆแค่นี้เขาบอกว่าทำเคยวิ่งได้เป็นร้อยนะครับแต่จะทรงนี้ก็ประมาณ 70-80 นะครับ นี่ <laughs>
ไปได้เหรอ
ใช่ครับแต่ไล่ว่าจะไล่
มีหลายทรงนะครับผมอันนี้ก็อีกทรงนึงนะ
เขามีผมเพิ่งทำโครงแรกด้วย
ใช้น้ำมันเบนซินธรรมดาพี่
ใช่ครับ
ใช้เบนซินธรรมดาผสมอะไรนะ
ทูที
อ๋อผสมทูที
ร้านแกนะ
นี่ฮะ คันนี้อันนี้มีคนจองยังพี่
นี่เลยเหรอ
เพ่คันนี้มีเจ้าของยัง
ลูกค้าสั่งคือผมจะทำตามออเดอร์พี่
อ๋อตามออเดอร์นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับผม สีทอง
ถ้าเป็นด้านเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนไทเทอันนี้รถนอก
อันนี้รถนอกเหรอพี่
ครับรถเมกา
โอ้วัยรุ่นอเมริกานะครับคันนี้ <laughs> อันนี้เขาก็เรียกสกูตเตอร์พี่
ใช่ครับ อันเนี้ยก็ <coughs> มันจะเป็นเขาเรียกโกเป็ด
ฮะ
โกเป็ด
โกเป็ด
ใช่ครับโกเป็ดเมกา
โอ้ อเมริกา เนี่ยโอ้ยทรงอเมริกานะครับวัยรุ่นอเมริกานะครับอันนี้
อยากรู้
อันนี้แพงไหมพี่นำเข้ามาหรือว่าเราสั่งเขา
ในไทยมีบ้างนะครับ แต่น้อย
ครับ
อันเนี้ยอย่างเงี้ยผมซื้อมา65,000
นี่นะโอ้โห65,000นะครับทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ใจรักนะครับโอ้โห
มันอยากมันชอบเลยครับ
ชอบ
อันนี้น่าจะหมดไป20,000 30,000แล้วมั้ง
อืมอ่ะอย่างงี้วิ่งไหวพี่คันเล็กอย่างเงี้ย
เครื่อง28แต่วิ่งประมาณ54
ฮะ
54G
54G ก็อยู่ประมาณ
อันนี้อยู่ประมาณ80
อันนี้ 80 คันนี้ 80
มันเครื่อง46 cc
อ๋อ 46 cc อันนี้กี่ cc นะพี่
28
28 อันนู้นนะหรือเท่ากัน
อันนี้จะเป็น 30
30
30 อ่าง CNC แข้งลีด
โอ้
อ่างเหมือนรถยนต์ที่ว่าอ่าง billet อ่าง billet
ครับ ก็ใครสนใจนะก็มีเบอร์โทรไหมพี่ ขอเบอร์โทรกัน
มีครับ
พี่ขอเบอร์โทร
081
081 นะครับ
04
04
011
011 นะครับ
04
04 เอาใหม่พี่ทวนใหม่ที่
081
081
04
04
011
011
04
04 นะครับ พี่ต้อม
ต๋อง
เอ้ยพี่ต๋อง <laughs> ไปเปลี่ยนชื่อเขาอีก
แล้วก็มีนี่
ไหนไหนไหน
อันนี้น่า
โอ้
อันนี้รถนอกเหมือนกัน
โอ้มีหลายคันนะครับ อยู่ทางในไม่เห็นเมื่อกี้นี้
เสื้อเป็นหัวรถป๊อปหัวจ็อก70 stage 6
อื
แข้ง
ม
CNC สร้างแข้งใหม่
โอ้แข็งสร้างใหม่แล้วพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้
แข้งสร้างใหม่แท่นเครื่อง CNC อะไรพวกนี้
ของพี่หมดเลยเหรอ อันนี้หรือลูกค้า
พวก
อ๋อของพวกกัน นี่นะทางในมีอีกนะครับ ไม่ใช่พวกเมื่อกี้ดูแค่ทางนอกทางในมี ก็ใครอยากได้แบบไหนก็โทรหาพี่เขานะครับ ตามออเดอร์ครับ
ใช่โทรมาคุยได้ของนอกผมก็หาได้นะ
ครับ
คือถ้าสมมติอยากได้เนี่ย ผมอยากเล่นตัวเนี้ย
อ่า
ผมหาได้
ครับ
ไอ้พวกแผ่นนี้เนี่ยแผ่นนอกแผ่น
อ๋อ หาได้หมด
ใช่
ก็คือรับตามสั่งนะครับ
พวกมีช่องทางเอาเข้าแบบ
ก็เพจพี่มีเพจอะไรนะเผื่อ
เพจชื่อ KT Scooter Shop
KT Scooter Shop นะครับ ไม่โทรมาก็ติดต่อในเพจได้นะครับ
เป็นภาษา
นี่นะครับผมตามนี้เลยตาม
เต็มหมดแล้ว อันนี้คือว่าสูงสุดแล้วของสเตอร์กับโซ่เนาะ
โอ้โหรุ่นใหญ่
26แล้วมั้งผมว่า
อันนี้กี่เบอร์อะไรนะ26
น่าจะ26แล้วล้อมันเล็กด้วยนะ
อ่า
แต่ถ้าเป็น
พี่
วิบากที่ครับ
มันเป็นเครื่องของอะไรนะ
รถวิบาก
รถวิบาก
รถวิบากเหรอ
ใช่ใช่ KTM 50 นะฮะ
KTM 50
แต่เป็น KTM แบบอันนี้นะก๊อปนะ
อื
รถจีนนะฮะ
ม
ครับ
คันนี้น่าจะจี๊ดเลยนะพี่จี๊ดไหม
จี๊ดแต่ท้ายมันไม่มีเพราะว่ามันเหมือนเครื่องมันหมดไอ้สเตอร์
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
ประมาณเท่าไหร่พี่
น่าจะประมาณ80ได้อยู่
โอ้โหไม่ธรรมดานะ 80 อะ
โอ้โหความเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห
ความเร็วประมาณ80
มันจะไม่หงายท้องกันเลย
80นะครับ <laughs> แปดอะ
พี่ถ้าสเปคแบบนี้เลยทำแบบนี้ทรงแบบนี้ อะไรแบบนี้เลยราคาประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าแบบนี้
น่าจะมี40,000กว่าแหละผมว่า
40,000 กว่า
40,000 กว่านะครับ
เพราะเครื่องตัวนึงก็น่าจะประมาณ7-8
พอมันใหญ่
พันแล้วอะ
อื้อหือเฉพาะเครื่องใช่ไหมพี่ 7-8 พัน
ใช่ใช่
บะเฮิมเฮิม อันนี้เขากันไว้พันอะไรกันร้อนเหรอ
ดูรายละเอียด
ร้อนท่อ
อ๋อ
อันนี้คาร์บอนครอบใช่ไหม
ยืน ไม่ครับสติกเกอร์ครับ
อ๋อเป็นสติ๊กเกอร์
ครับ อันนี้ก็แผงคอ
มันติดไหมพี่คันนี้ติดไหมเนี่ย
ไม่น่าติด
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 เขามาเปลี่ยนในนี้ครับ
อ๋อรถลูกค้าเหรอ
ใช่ใช่มาเปลี่ยนโช้ค
อ๋อรถลูกค้าไม่ใช่รถพี่เขานะครับ
แต่สวยดีอ่ะ มันไม่ติดแล้วพี่แต่ไม่ติด
ไม่น่าติดแล้วครับ
อ่า
ครับ